เฮ้ย พี่แก้ผ้าหมดทำไมเนี่ย
แล้วไง
เฮ้ย
ยังไม่ชินอีกเหรอ
ชินบ้าอะไรของพี่อ่ะ
นึกว่าจะกลับมาชินได้แล้ว
ชินบ้าไง
วันนี้แกล้งพี่ทั้งวันเลยนะ ไม่คิดจะขอโทษบ้างเหรอ
แกล้งอะไร ทีพี่เองยังให้เหนือหยิบพ็อปจนงงไปหมดเลย ก็เป็นเพราะพี่เองทั้งนั้นแหละ แล้วก็เรื่องส้มตำด้วย พี่จงใจทำให้มันหกใช่ไหมล่ะ
ถ้าไม่ยอมขอโทษ สงสัยคงต้องใช้กำลัง